ทักษะของการโค้ชครับมีประมาณนี้ครับ คำถามตอนแรกที่อาจารย์ไปเรียนโค้ชนะครับไปเรียนโค้ชมืออาชีพก็เดี๋ยวตอนท้ายตอนบ่ายจะมาสรุปให้นะครับว่าโค้ชแต่ละที่ศาสตร์ของโค้ชแต่ละอันต่างกันยังไงอาจารย์เรียกว่าครบเครื่องเรื่องศาสตร์การโค้ชเดี๋ยววันนี้จะมาสอนครบเลยครบเลยทุกศาสตร์เลยนะครับแต่จะสอนแค่ concept เฉยๆนะครับเดี๋ยวเอา process ของโค้ชก่อนตอนไปเรียนทุกทุกสำนักที่ที่ที่เขาสอนก็ บอกว่าต้องเรียนทักษะเนี้ยนี่คือทักษะสากล โค้ชทุกคนต้องเรียนทักษะนี้อาจารย์ก็ตั้งคำถามของตัวเองตอนแรกนะครับพอดีจบวิศวะก็ชอบถามคำถามตัวเอง ใช้คำถามทรงพลัง แล้วเราไม่ถามเหรอทุกวันนี้เราถาม ท่านถามอยู่ไหม ถามอยู่อ่ะแล้วมันไม่ทรงพลังตรงไหนอ่ะ ครับเดี๋ยวเราต้องมาฝึกใช้คำถามด้วย ทักษะสำคัญของโค้ชฟัง ต้องเรียนการฟังที่ผ่านมาเราไม่ได้ฟังเหรอ ถามคำถามอยู่แล้วที่ผ่านมาท่านฟังไหม ฟังแล้วต้องมาเรียนการฟังอีกด้วยเหรอ เดี๋ยวแค่สองเรื่องนี้มันก็อะไรอ่ะมันทำไมต้องมาสอนให้เราถามอ่ะทำไมต้องมาสอนให้เราฟังอ่ะ เออ ถูกไหมท่านเคยสงสัยไหม เนี่ย ทำไมท่านต้องเรียนสองเรื่องเนี้ย ฟังกันดิ อ่าเราฟังแล้วเราไม่ไม่ค่อยได้ยินนะ ถูกไหมฮะเราเราได้ยินอะไรบางอย่างแต่ว่าโค้ชจะต้องได้ยินอะไรบางอย่างซึ่งได้ยินไม่เหมือนกัน เมื่อเช้าที่อาจารย์ให้เห็นภาพถูกไหม เราได้ยินปัญหาเขาก็หูเราหาเรื่องถูกไหม เราได้ยินข้อดีเขาก็แสดงว่าหูเราขั้นเทพจริงไหม <laughs> อ้าวเขาบอกว่าเป็นเพราะ mindset เราเราเลยได้ยินเรื่องนั้น ตามที่เรามีกรอบความคิดเชื่อไหม เรื่องที่เขาพูดไม่รู้ถูกหรือผิดแต่เราเป็นคนสรุปมันเองนี่จริงไหม อ่าเดี๋ยวเราแบ่งทีมนะครับแบ่งทีม อันนี้นะฮะฝั่งนี้นะฮะ อ่า กับฝั่งนี้เป็นคนละทีมใครอยากเป็นทีมคิดบวกใครอยากเป็นทีมคิดลบ ไปถึงฝึกอะฝึก อ่าอันนี้ดีกว่าอันนี้คิดลบดีกว่า อันนี้อันนี้ทีมคิดลบต้องฝืนตัวเองนิดหน่อยนะฝืนคิดลบอันนี้ทีมคิดลบนะอันนี้ทีมคิดบวกนะโอเคไหมครับอ่าอันนี้ทีมคิดบวกนะ อันนี้ทีมคิดลบอ่าลองดูครับอาจารย์จะพูดเรื่องของอาจารย์แล้วท่านลองดูครับว่า ทีมคิดบวกได้ยินอะไรทีมคิดลบได้ยินอะไรอันนี้ทีมคิดลบนะท่านได้ยินอะไรนะครับท่านรู้สึกไงกับเรื่องเล่าของอาจารย์ ท่านคิดบวกท่านได้ยินอะไรท่านรู้สึกไงกับเรื่องเล่าของอาจารย์ครับ อาจารย์สอนแนว Training and Group Coaching มาสิบกว่าปีแล้วครับ เป็นแนวที่อยากให้ผู้เรียนเป็นผู้คิดครับก็ใช้คำถามระหว่างการสอนเพื่อให้ผู้เรียนฉุกคิดด้วยตัวเอง ก็มีวิทยากรหลายท่านอยากจะมาร่วมทีม และอยากจะมาสอนเหมือนอาจารย์ปกรณ์ครับอยากสอนเหมือนอาจารย์ปกรณ์เลยครับเราก็บอกว่าเกณฑ์การสอนแนวนี้ ต้องทำให้ผู้เรียนคิดได้ด้วยตัวเขาเอง โอ้อาจารย์แต่บรรยากาศมันเงียบมากนะ เหมือนที่ท่านเงียบอยู่ตอนนี้ครับ เป็นไปได้หรือเปล่าว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดนะ อืมการเงียบของเขา เขาอยู่ในโปรเซสของคิด เพราะคำถามของโค้ชเป็นคำถามเปิดเชิงบวกอาจารย์เอาวิดีโอบ้างไม่ได้เหรอใช้วิดีโอเพื่อให้คนเรียนได้คิดไง การใช้วิดีโอจะทำให้เขาคิดบนวิดีโอ ไม่ได้คิดเรื่องราวของเขาอาจารย์น่าจะมีกิจกรรมนะคนจะเรียนรู้ได้ดีก็ต่อเมื่อเขามีความสุขนะอาจารย์ อาจารย์ก็คิดว่าการทำให้เขาคิดเขาก็มีความสุขของเขานะ คือ ผมคงทำแบบอาจารย์ไม่ได้อ่ะอืมอ้าวแล้วลองดูสิอาจจะทำได้ก็ได้นะ คือคงไม่ได้หรอกแต่ว่าอยากเหมือนอาจารย์ปกรณ์อ่ะแต่ว่าขอไม่ใช้แบบวิธีอาจารย์ปกรณ์ได้ไหม เราก็งงๆนะ ครับจบเรื่องเล่าอาจารย์แล้ว คิดลบคิดลบได้ยินอะไรครับ ยินคิดลบ อาจจะฝืนตัวเองนิดหน่อยได้ยินอะไรครับ
จะทำได้เหรอ เหมือนสิ่งที่ที่ฟังอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ค่ะ คือความเชื่อมั่นของของคนที่ที่เราคิดลบลงไปแล้วเนี่ย เหมือนกับ มันก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองเป็นหลักในการตัดสินใจว่า ถ้าทำอย่างที่เสนอไป มันจะมันจะได้เหรอ
แล้วรู้สึกไงกับอาจารย์ เรื่องเล่าต้องรู้สึกเรื่องเล่าของอาจารย์
เรื่องเล่า
มันคือคือเมื่อกี้ได้ฟังอาจารย์พูดได้ยินอะไรของอาจารย์แล้วรู้สึกไงกับอาจารย์ต้องมาที่ตัวอาจารย์ รู้สึกไงฮะ
รู้สึกว่าอาจารย์แบบมั่นใจในวิธีการของตนเอง
หลงตัวเองว่างั้นน่ะ มั่นใจเป็นคำสุภาพคือหลงตัวเองอ่ะ รู้สึกว่าอาจารย์หลงตัวเองอ่ะเชื่อมั่นในวิธีของตัวเองอ่ะได้ยินอะไรครับ อยากขี้โม้ ต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ขี้โม้ไม่มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ ได้ยินอะไรครับ โง่เมื่อกี้ที่ฝึกคิดลบได้ยินอะไร
รู้สึกว่าแบบ แล้วแล้วเขาต้องทำยังไงแล้วต้องทำยังไงต่อ
อืม
เราเขาได้
คิดลบคิดลบได้ยินอะไร เอาแต่ใจตัวเอง นะครับ แต่ว่าท่านไม่ได้คิดลบนะครับนี่คือกรอบคิดลบอ่ะคิดบวกได้ยินอะไรฮะคิดบวก ได้ได้ยินอะไร พยายามแนะนำครับพยายามแนะนำให้เขา ให้ให้เขาคิดเปลี่ยนแปลงอ่าวิธีการสอนได้ยินอะไรฮะคิดบวก อ่านี่ดันเดอร์คิดลบ ครับ เป็นกิจกรรมสนุกสนุกครับไม่ต้องเกรงใจแต่ท่านก็เกรงใจนะครับวันนี้ครับเราไปบอกน้องว่าเขาเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ เป็นความคิดใคร มีส่วนที่เราเป็นผู้ตีกรอบความคิดของเรากับเรื่องเล่าของเขาจริงไหม คือต้องการพิสูจน์ให้เห็นแค่นั้นนะครับอย่าไปคิดว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิด แต่เป็นไปได้ไหมที่ว่าเรามีกรอบความคิดลบกับเขา ขอให้เรายอมรับว่าโอเคเออเรารู้สึกไม่ดีกับเขาอาจจะมาจากกรอบความคิดของเราซึ่งถูกต้องเป็นกรอบความคิดที่ถูกต้องบนข้อความที่เราได้ยิน แต่ถ้าเกิดเรารู้ตัวจริงๆคือเราจะรู้เลยว่ามันอาจจะมาจากกรอบความคิดของเรา ตอนการสื่อสารปกติเราคงไม่ไวขนาดนั้นแต่ตอนเป็นโค้ชท่านต้องไวมาก ท่านต้องเปลี่ยนกรอบความคิดของท่านถ้าท่านจะโค้ชใคร เห็นไหมครับ ดูเหมือนตอนนี้คนอยากจะเป็นโค้ชลดน้อยลงถูกไหม เอาดูนะสมมุติเราฝึกการโค้ชไปเรื่อยๆทักษะถูกไหมครับเราฝึกทักษะไปเรื่อยการฟังเราดีขึ้นถึงแม้เราไม่โค้ชก็ตามแต่เราฟังแบบเชิงโค้ช คนที่ดีขึ้นเป็นใคร เป็นตัวเรานะท่านอาจจะไม่ไปโค้ชก็ได้นะครับถ้ามันยากเกินในความรู้สึกของท่านจริงๆมันคือไม่คุ้นเคยแต่น้อยถ้าท่านฝึกการฟังแบบโค้ช โค้ชฟังบนความจริงอีกด้านหนึ่ง เพราะโค้ชต้องมีกรอบความคิด พอนึกภาพออกไหมฮะ อันนี้พิสูจน์กิจกรรมให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นที่เรารู้ว่าคนนี้รู้สึกอย่างนี้คนนี้เป็นคนอย่างนี้งี้งี้ถูกต้องครับเพราะเราไปหยิบข้อความเขามาบนกรอบความคิดของเรา นะครับแต่ไม่ใช่เป็นคนโลกสวยคิดดีไปหมดไม่ใช่ความหมายนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆไปอ่ะเพราะฉะนั้นการฟังเรามีอิทธิพลไหม นี่นะครับ feedback ท่านเรียนมาเยอะแล้วครับ positive feedback นะครับเรียนกันมาไม่ต้องลงรายละเอียดนะครับอ่าเรา feedback เขา คำถามคือเรา feedback เขาบนมาตรฐานใคร เรียน feedback อีกกี่รอบ ก็มีปัญหาตอนประเมินทุกทีเพราะอะไร อ้าวทฤษฎีของ feedback คืออะไรสอนอาจารย์หน่อยครับ feedback คืออะไรฮะ การให้ข้อมูลป้อนกลับทั้งด้านดีและไม่ดีต้องให้เขาเป็นผู้เห็นภาพด้วยตัวเขาเองด้วยนะครับเราต้องบอกความจริงกับเขานะครับเช่นพี่ว่าเธอน่าจะปรับปรุงอันนี้บ้างนิดหน่อยนะ อันนี้ feedback ไปเขารู้สึกไงครับ ก็ได้ <laughs> จริงเหรอทำไมนะ โอเคงั้นก็โค้ชเวลา feedback เขาจะเป็นลักษณะของการได้ยินแบบนี้นะเป็นการ clarify ว่าได้ยินนี้เห็นพูดแบบนี้อยู่เยอะทีเดียวนะครับได้ยินอันนี้แล้วก็เห็นมีความกังวลอยู่เยอะเลย อธิบายความกังวลให้ฟังหน่อยซิว่าเกิดอะไรขึ้นคือจะ feedback เรื่องที่ได้ยินจริงๆครับจะไปฟังแล้วได้ยินอันนี้แต่ก็จะ feedback นะครับ feedback คือได้ยินเนี้ยได้ยินคำว่า เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ที่อาจารย์ feedback เห็นไหมครับอาจารย์ได้ยินคำว่า ทวงกับ ขอ นี่คือ feedback ของโค้ชนะครับ feedback ของโค้ช ผมดูท่านเหมือนกับ จะล้มเลิกที่เรียน feedback กันมาหมดเลย ครับ feedback ของทั่วไปเรียกว่า judgment feedback ของโค้ชเรียกว่า clarify ครับคำของโค้ชเป็นไงฮะต้องฝึกนะ clarify คือสร้างความชัดเจนร่วมกันกับเขา ว่าเราได้ยินอย่างเงี้ยเราได้ยินอย่างเงี้ยใช่นะใช่นะ feedback feedback ทั่วไปที่เราเรียนเป็นไงฮะ judgment judgment บนกรอบของใครฮะกรอบของหัวหน้าประเมินทีไรเป็นไงฮะทะเลาะกันทุกที เพราะอะไรเพราะเราไปสรุป สิ่งที่เราคิดเชื่อและรู้สึกกับเขาถูกไหม แต่ก็ไม่ไปแก้ท่านนะท่านก็ไปเรียนต่อของท่านนะ สื่อสารสร้างสัมพันธ์เป็น communication and connection คือการสื่อสารของโค้ชจะต้องทำและพอทำและพอคือทำให้เขารู้สึกร่วม กับสิ่งที่เรากำลังคุยให้เขาคิดว่าเรามาดีเราหวังดีนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องถามเขาเขาจะต้องเชื่อใจไว้วางใจจริงๆมันเป็นส่วนของ leadership โค้ชจริงๆต้องมีภาวะความเป็นผู้นำ นะครับที่ทำให้เขาเชื่อถือยอมรับและไว้วางใจเรา ครับเดี๋ยวท่านก็ต้องไปเรียน leadership ต่อของท่านนะครับซึ่งบางท่านก็เรียน leadership กันมาแล้ว leadership ไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งถูกไหมฮะเป็นเรื่องของการที่มีภาวะความเป็นผู้นำที่ผู้อื่นเชื่อถือยอมรับและไว้วางใจ ท่านยอมเปลี่ยนท่านฟังอาจารย์แล้วท่านยอมเปลี่ยนเพราะท่าน เชื่อว่าอาจารย์มาดีถูกไหม จริงๆอาจารย์มาดีนะถูกไหม ตั้งใจอยากให้ท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวท่านเอง ท่านก็ต้องทำอย่างนี้ให้กับน้องท่านเช่นเดียวกันสื่อสารแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับอันนี้จะมีรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆลงไปกำหนดเป้าหมายคุณภาพโค้ชให้ความสำคัญที่เป้าหมายนะครับวันนี้เราคุยกันหัวข้อของเขาบางทีไม่ใช่เป้าหมาย นะครับเช่นพี่มีปัญหาอยากให้เกิดผลลัพธ์อะไร อันนี้คือเป้าหมาย มีปัญหาไม่ใช่เป้าหมาย โค้ชไม่ไปโฟกัสที่ ปัญหา แต่โฟกัสที่เป้าหมายงั้นเขาบอกว่าพี่มีปัญหาอยากให้เกิดผลลัพธ์อะไร เมื่อกี้ถ้าใครจับสังเกตนะครับ น้องโบคุยกับอาจารย์อาจารย์ก็ถามว่าเอาแล้วอยากให้ผลลัพธ์เป็นยังไงล่ะ มีวิธีที่สั้นที่สุดอาจารย์เห็นไหมมีวิธีที่สั้นที่สุด เป็นเป้าหมายของโบละ ต้องเรียนนะ ทำ goal setting ทุกวันนี้ท่านเข้าไปคุยกับน้องทำ goal setting กับเขาหรือเปล่า เป้าหมายต้องเป็นของใครครับเรียนไปสักครู่ต้องเช้าแล้วว่าต้องเป็นของน้อง ถูกไหมครับน้องมาปรึกษาปัญหาอีกหน่อยก่อนเราจะให้คำปรึกษาปัญหาเราต้องถามว่าเขาอยากให้เกิดอะไรขึ้นเขาอยากเห็นผลลัพธ์อะไรเขาอยากให้มันเป็นยังไงเขามีเป้าหมายว่าอย่างไร เขาต้องเป็นคนปักธงไปก่อนว่าเขาจะไปที่นั่นแล้วเราถึงจะพาเขาเดินต่อ ถูกไหมครับ เคลียร์ไหมเดี๋ยวก็จะมี process ให้เห็นภาพครับโอเคนี่คือทักษะอ่า ฟังอาจารย์แล้ว เป็นไงครับทักษะไหนสำคัญฮะ ทักษะไหนยากในความคิดของเรา ตอนนี้เป็นกังวลทักษะไหน คำถาม ไม่รู้จะถามไง อ่ะปกติถามน้องไหม ถาม เหรอฮะชื่อชื่ออะไรนะครับ นพดลครับอาจารย์ขออนุญาตเป็นน้องหน่อย งานอะไรครับคุณนพดลงานอะไรครับ ไม่อาจารย์จะได้แสดงถูกอาจารย์จะเป็นน้อง งานที่เรารับผิดชอบอยู่อ่าน้องคนนั้นเป็นไงรับผิดชอบงานอะไร งานอะไร ผลิตใช่ไหมฮะ พี่น้องมีอะไรครับ เป็นพี่เป็นพี่นพนี่แหละอาจารย์เป็นน้อง เป็นน้องคนนั้น พี่นพมีอะไรครับ
เออตอนนี้มันไม่ผลิตงานไม่ทันแผน
โอ้มันก็อย่างนี้อะพี่นพ งานมันมาเร่งขนาดนี้วัตถุดิบก็เพิ่งเข้าเองพี่นพ
อ๋อแล้วทำยังไงมันจะได้อะฮะ
โอ้ทำใจพี่ เดี๋ยวผมเร่งให้พี่
แล้วจะทำยังไงฮะ
ทำไง
ทำให้มันทันทำยังไงอะ
ก็เพิ่มคนพี่นพ
โอ้แล้วจะเพิ่มยังไง ต้นทุนมันสูง
ก็นี่ไง พี่นพก็รู้อยู่แล้วเนี่ย
เออ
พี่นพก็ไปเคลียร์กับฝ่ายขายสิเขาเร่งแบบนี้ของที่มีทำไมเขาไม่เอาไปขาย
แต่น้องน้องเป็นหน้าที่ผลิตน้องก็ต้องผลิตให้ทันไง
ก็ถูกผมก็เต็มที่ของผมไง
อืม
แต่ถ้าพี่นพจะเอาเร่งกว่านี้ผมว่าพี่นพก็ต้องเพิ่มคน
นี่มันเพิ่มไม่ได้แล้วน้องมีวิธีการไหมที่จะทำให้มันเร็วขึ้น
วิธีการทำให้เร็วขึ้นเหรอก็ ยังคิดไม่ออกนะพี่นพแนะนำแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวพี่คิดเอง เดี๋ยวพี่มาบอกให้
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับน้อง อ่า